สวัสดีครับผม โอ้ผมมาเช้ามากเลยฮะ มาอู่ชายใหญ่แต่เช้าเลยครับ ไม่มีใครตื่นเลยอะ มาเร่งงานครับผมเร่งงาน เจ้าปีใหม่หน่อย สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ยังไม่มีใครตื่นหรอกมั้ง หกโมงครับหกโมงกว่าๆครับ มาเร่งให้เขาทำเจ้าปีใหม่ให้เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้เขา มัดจำเรียบร้อยแล้วครับโอ้ นี่ นี่เลย อืมอยากได้เลย <laughs> อยากได้อีกแล้ว โอ้อันนี้บันไดเขาใส่ตรงนี้เหรอ ฮะ โอ้บันไดอยู่ตรงนี้เหรอ อืม เปิดโอ้ยตัวนี้แปดน็อตอู้ถ้าได้สิบน็อตแจ่มเลยนะ ช่างอันนี้มาใหม่เหรอ อู้ ทำไมตื่นแต่เช้าใช่ปะ
ทำงานเช้า
โอ้ ทำงานเช้า เที่ยงไม่ทำ เย็นก็ไม่ทำใช่ไหม <laughs> อู้อันนี้เขายกหัวใส่เรียบร้อยแล้ว ไหนช่างโอ๋ยังไม่ตื่นนะช่างโอ๋ อู้นอนตื่นสายเลยว่ะ คนอื่นเขาตื่นทำมาหากินแล้ว ช่างโอยังไม่ตื่นเลย นอนไหนอะช่างโออะ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยกำลังอาบน้ำแล้วอ่ะ
อืม นี่ห้องห้องจานโอ เดี๋ยวดูหัวลากคันนี้ก่อน อือฮะ มาเล่นงานไง อู้สวยเลย ฮะ ถังน้ำมันมีเนียม ทำไมเขาเลือกใช้น้ำมันมีเนียมเอ้ยถังน้ำมันมีเนียมครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นสนิมถังเหล็กมันขึ้นสนิม ซื้อแล้ว อันนี้ อี สิบสาม อ่ะ หรือว่า เอ โอ
สี่ร้อยกว่า
ฮะ
สี่ร้อยแปด
อู้
สี่ร้อยแปดสิบเลย
อันนี้มาใหม่เลยเหรอ
ประกอบ
ฮะ
มาชุดนั่นแหละกับคันเขียวนี่
อันนี้ประกอบอยู่ไหน
ก็ไว้นี่เลย
นี่นะ ประกอบตอนไหนทำไมไม่เห็น
ก็อยู่นี่แหละ
เพิ่งประกอบเหรอ
ซึ่งประกอบเสร็จแล้ว
อืมอู้ไฟท้ายอย่างนี้เลยนะ
ครับก็เขาเอา ตามสภาพสภาพนี่
อันนี้ขายไปเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมขาย เจ้าปีใหม่แล้ว น่าจัดมาก
พี่ดูเพาอ่ะ
หึ
ใหญ่กว่าสิบสองร้อยดูเพา
อู้
เราหกล้อนะ
อู้ตัวนี้แรงจัดแน่นอนเลย
แรงสี่ร้อยกว่า
ดูเพลาดิ
ใช่
เพลาโคตรใหญ่เลยอ่ะ
สี่ร้อยน่าจะอยู่ สี่ร้อยแปด
อันนี้แหนบเหรอ
กึ่ง
ถุงลมดิ
กึ่งลม
ถุงลม อู้ สวยสวยคันนี้สวยมากเลย
แมทเมื่อวานเองเนี่ยรอแมทนั่นเอง
หืม
แมทแล้ว
วันนี้เลดด้วย นี่
ครับ
นี่อันนี้แพง
ของศูนย์
ของแพง
สี่หมื่นห้านะของศูนย์
อู้ อันนี้มันถอดได้เหรอ
ถอดได้ครับ
ฮะ
ถอดได้
นี่นะ
ได้ แต่ของเขามันเสียมันนั่งเลย
อ๋อมันล็อกตัวนี้
ได้
นี่
เออ
อืม ให้ล้างภายในหน่อยเด้
ฮะ ไหน
ล้างภายในให้หน่อย ตอนไหนนี่
โอ้ดูไง
ฮะ
มันไม่มีที่ว่างเลยพี่ก็ดูอ่ะ
โอ้ เขามัดจำแล้วเนาะมันต้องรีบทำให้เขาเนี่ย อันนี้เกียร์อะไร
เกียร์
ไปดูหน่อย
เปิดดูด้วย smooth หรือเปล่า ในเกียร์ smooth
หืม
smooth
smooth
กล้องเครื่องอะไรก็ติดด้วยนี่
หืมตัดติดไหมนี่
อันนี้มี
ตัดติดไหม ไหน โอ้ อ๋อตัวนี้ smooth ดิ
ขับมันดีเลยพี่ขับมันในเกียร์ออโต้พี่ดูกล้องเลย
หืม
อ่าระบบระบบเซตก่อน
นี่ไงระบบ
อ่าเซตแล้ว
นี่ระบบล็อกความเร็วนี่ใช่ไหม เนี่ยเนี่ย ตัดได้เลยป่ะ เกียร์ว่างยัง
เอ็นไง
เอ็นแล้ว อืม วู้
พี่ดูกล้องอ่ะ
ไหน
กล้องข้างรถ
คาตรงอ่ะ
โอ้โน่นดูจออ่ะกล้องใช้ได้
โอ้ กล้องก็ติดเหรอ
ติด
โอ้
ดูอ่ะ
ปาด แจ่มมากเลยคันนี้
มันมีสองตัวมันกล้องหน้าตัวหนึ่ง
อืม
ของเรามันติดแต่มันพ่นสีกันน่ะ
อืม
ผมว่ามันติด
อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยดูดิ
ไหน
เนี่ย
เบาะเบาะร้อนกันดูด้วยพี่
อีโคอะไรนี่
พี่
นี่อะไร ตู้เย็นหรือเปล่าวะ
ความร้อนเนี่ยพี่นั่งดีๆมันจะความร้อนจะร้อนตรงไหน
ฮะ เหรอ
ตรงเนี้ย ยังร้อน
อืม นี่อะไรแอร์อะ โอ้นี่แอร์นี่วิทยุ อู้ เฮ้ยระบบเยอะมากครับจักอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ครับ อืม
เอาวัน
ฮะ
วัน เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ก็มาได้อยู่
ใคร
รถอีกแล้ว
ฮะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ไหน
เอฟ ซี พี่วุฒิเขาบอก
อืม <laughs> เออเว้ยสวยว่ะ นี่เกียร์นี่แหละมันขับง่าย
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อน
ฮะ
ซื้อกาแฟก่อน
แฟอะไร
แม่ป๋อง
โอ้กินอะไรแฟป๋อง
กินเปล่า
ไม่ไม่ไม่กินแล้วปวดขี้
เอาไหม
แฟป๋องไม่กินหรอกกินแล้วปวดขี้
อะไร เอาอะไร
ไม่เอา เบาะลม
อันนี้ก็ยกหัวเนี่ย
นี่เวลาเราขึ้นนั่งมันขึ้นเองเลย เวลาเราลงมันก็ลง อึ๊บอู้
ระบบ
อึ๊บ
ระบบมันดีดิพี่อะไรนิดหน่อยลืมปรุงเนี่ยปิดรถไม่ไปอะไรเนี่ย
เหรอ อืม ระบบ ดี
ทำมาแบบเป็นแบบเซนเซอร์มันดี
โอ้น่าสนใจครับ
ถ้าเตือนเนี่ยพี่วุฒิถ้า ถ้าเราไม่ล็อกหัวใช่ไหม มันก็เตือนเลย
มีเจ้าของแล้วบอกคันนี้ โอ้
เห็นไหมเนี่ยเตือนแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออนี่ ล็อกหัว
ไอ้ระบบนี้ก็ใช้มานานแล้วระบบเตือนน่ะ
แหมบ้านเรามันไม่มี
มีเก่านอกมีอยู่ มันมีเซ็นเซอร์ตรงนั้นแหละ ตรงล็อกหัวน่ะ ยกยกดูดูเครื่องได้ไหม ดูเครื่องหน่อย
เครื่อง
อืม อู้คันนี้น่าจะ เจ็ดแสน อาจจะไม่ถึง อาจจะประมาณสัก หกแสน หรือเปล่า นี่ซื้อมาก็ทำงานได้เลย จดทะเบียนก็เดือนหนึ่ง นายก็ยกยังไงต้องเปิดฝากระโปรง เนี่ย เอส เจ็ดร้อย มันยุ่งยากตรงนี้ต้องต้องเปิดฝากระโปรงนี่แหละ มันต้องทำกันชนยื่น นี่มันจะยกก่อนยกปื๊ด แล้วก็หงาย นี่ อืม ยี่สิบสามนี่นี่ โอ้ รำคาญเนี่ยตัดออกไป <laughs> โอ้เครื่องอย่างดีอ่ะ
ใหญ่กับเครื่องไอ้นั่น เครื่องเอโอเนาะ
หืม
เครื่องเอโอสามร้อยกว่าใช่ไหม
ใช่มันใหญ่กว่า เอ โอ อยู่แล้ว
ใหญ่กว่าไหม
อี สิบสาม ไม่ใช่สามแปดศูนย์บ่ หรือสี่ร้อยกว่า
น่าจะสี่ร้อย
เอาลงลงช่างโอ เสียงดังมากเลยไอเตือนยกหัวเนี่ย แหมสุดจัด มันต้องทำยื่นกันชน กันชนยื่น เหมือนรถเสียโดม น่าจะไม่ต้องเปิดตัวนี้เลย
มันก็ไม่ต้องเปิดก็ได้
ฮะ
มันไม่เห็นจะเป็นอะไร
ไหน เอาถ้ายกไม่ต้องเปิดเป็นไรไหมอ่ะ มันก็ชนดิ
ก็ไม่เห็น
มันก็ชนตรงนี้แหละ
อ่ะตอนมันยกมันก็ยกขึ้นก่อนไม่เหรอหัวน่ะ มันไม่ได้แหงนเลยใช่ไหมนะ
ลองไหมล่ะ
ฮะ
ของเขาพังรับชอบนะ
เออ พี่จ่ายนะพี่
<laughs> ไปไปซื้อกาแฟไป
เนี่ยตัวเนี้ยหายาก
ไหน
โอ้ย
หายากนะ หายากไรนี่ก็หาจนเจอเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่
งานไทยงาน
แมว
ไองานไอปังตอกับงานไทยงานนอกคนละอย่าง ของเขาจะเข้าเซตเลย
บางบางอย่างเขาก็ได้ตรงนี้มาสวยๆแล้วแต่ ตัวนี้มันแปดน็อต แปดน็อตหัวสูงครับตัวนี้ ชายใหญ่ตื่นยังเนาะ จะถามราคาซะหน่อย
คืนเท่าไหร่
ดูอะเลทอะตรงเนี้ย
คืนกันเยอะนี่เมื่อคืน ช่างปอมาเนี่ย
ฮะ
ช่างปอมาเนี่ย เนี่ยออกไปแล้วขึ้นคันเหลืองมั้ง
ไหน
เหลือง ขึ้นหัวนู้นน่ะ
ไหนรถพี่ขยับมามาข้างนอกยัง
ยัง
ยัง ยังอยู่ที่เดิม
แล้วพี่เหลืออะไรเหลือแปะเลยตรงไหน
รถพี่ก็เหลือ
เหลืออะไร
เลดเหลือ กระบอกเด้ กระบอกยิงหางอ่ะ กระบอกยิงหางยังไม่ได้ประกอบเลย ช่างเอกมาทำสีไหม
ยังไม่มาหลายวันแล้วเนี่ย
นะ
แค่จะว่าจะมาอยู่ เครื่องนี่โอ้โหใหญ่
ยี่สิบสาม
เทิมเลย
เริ่มเทิม ใหญ่โพด เครื่องมันใหญ่มันก็หนักน่าจะทำให้แบบเครื่องเล็กแต่ว่าแรงม้าเยอะ
โอ้โห วีแปดแล้วเอาสิบสองสิบสองโอ้โหยิ่งใหญ่เลย
ๆอืม อุ๊ยคลาสหน้าเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่สิบห้าหรอ น่าจะหน้าสิบห้าเนี่ย ไปเดี๋ยวพามาดู เจ้าปีใหม่นะครับ หรือว่าเจ้าปีเก่า <laughs> ปีหน้า ปีที่แล้ว เจ้าของเขาจะเอา สีฟ้า ฟ้าน้ำทะเลนะครับ ต้องไปทำสีอีกนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนยางใหม่ เหลือใส่ไม้ เหลือใส่กระบอก แปะเลดหลัง แปะเลดนี่ไม่นานหรอก ใส่กระบอก ก็ไม่น่านานนะใส่กระบอก แล้วก็ใส่บังฝุ่น บังฝุ่นไม่รู้เอายังไงเดี๋ยวให้เสียท็อปจัดการดีกว่าบังฝุ่น เขาจะใส่เป็นกระทะเหล็กนะครับเพราะว่า ใส่กระทะมิเนียมมันแตก จริงบ่ ก็จะไปขนสองร้อยครับ ว้า ไปขนสองร้อย น้ำหนักเกินดิ ก็ใส่ขวานนะครับตรงนี้ ไม่ได้ใส่นะครับใส่แต่ขวานเป็นเลส ตรงนี้ก็เดิมๆครับ ไม่ได้แปะให้เขานะครับตรงนี้ เพราะว่าขายให้ราคาถูก กำลังตัดสินใจว่าจะเล่น หัวลากหรือว่าสิบล้อดีนะครับ น่าจะไปอยู่กาฬสินธุ์นะคันนี้ นะครับ เจ้าของ น่าจะอยู่กาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้โอนมัดจำมาเรียบร้อยครับห้าหมื่น ต้องเอารถไปเปลี่ยนเป็น อ่า เป็นแหนบอีกนะ น่าจะไปอู่ช่างร้อยครับ ร้อยเอ็ด เปลี่ยนเป็นแท่นแหนบนะครับ เอารอติดตามตอนต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ